สบายดีและสวัสดีเด้อป้าลุงบัดสุขสุขคน วันนี้เฮากะสิ พาน้องสาธิตไป ตัดผมสบายดีนะลูก
สวัสดีครับ
อืมสิพาน้องสาธิตไปเสริมหล่อก่อนป้าลุงเลย อ้าวตะกี้เพิ่นว่าใหญ่ได้เสือแม่ซื้อให้นี่
ยังสี่ก็พอแล้ว
เออน้อยกว่านี้คือเด็กน้อยใส่ตัวลูก ถ้าน้อยกว่านี้มันก็คือเด็กน้อยใส่ตัว พาลูกชายไปตัดผมก่อนเด้อ วาสนานอน ไป เอาไปรถนะ
ฮะ
ขับออกไป
ออกไปปุ๊บ
เออ ขี้ตมเนาะ
ไปทางไหนอ่ะ ทางไหน
ทางไหนจ้ะ ทางนี้ตัว ไป พาลูกชายไปตัดผมบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวบ่หรอก บ่ได้ไปโรงเรียนเลย ก็ได้บ่ บ่ตัด อ้าวแม่ลืมถุงมือว่ะ ถุงมือยาดอกข้านไปเอาละ มันแดดเลย ไปลูกเอาบอดนี่มันคือสีลมแท้ทิศ คือบ่ไปตามร่องตัวมันแห้งอะลูกร่องกลางนี่ลูก นี่ร่องตัวกลางนี่ลูก คือสิแห้งแน่
เดี๋ยวละ
เออร่องตัวกลาง พาลูกชายไปตัดผมก่อนพาลง ให้เป็นขับออกขี้ตมเนาะ ยังบ่แห้งอยู่นะ เจ้าครับบ่ ให้ไม่ชอบนะ เป็นยัง ฮะ
มา
เจ้าจะพาแม่โตกี่ตมแล้วนะฮะนะ
อุ้ยตัวหมอ
เออ
ไปเสียไป
อะไรได้
อืม
<laughs> ตัวแม่ได้ ตัวแม่ได้ อ่ะ ไปพ่อแม่พี่น้องลูกชายสิพาถิ่มหัวใส่ อืม อยากกี่ตมจ้ะ
หากล่างรถอีกเนาะ
ฮะ
หากล่างรถ
แม่นสเตอร์มันเบิดแหละ เปลี่ยนสเตอร์ใหม่บ่ ไปพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งกันอยู่ ว่าน้องสาธิตสิพาถิ่มหัวอยู่ใส่
ว่า
จะใส่เลขสองบ่ ตึก ลูกชายสิพาตกขี้ตมอยู่ใส่น้อไหม รับแน่ๆได้ด้วย ว่าแม่ตกขี้ตมบ่ได้เลย
รถเราจักนี่นะ
แบบนี้จะ ไหวบ่ ไหวไหมไหวไหม ถ้าบ่ไหวแม่แม่จะขับเองชวนพวกเขา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขี้ต้มขี้ต้ม แม่เอาลงขี้ต้มนี่ มันสิมือเออ วิทย์บัดวิทย์ขึ้น เจ้าใส่เลขสาม บัดนี้บ่ใส่เลขสอง ไป ถือว่ารอดแม่ พ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็มา ใกล้สิฮอดแล้วใกล้สิฮอดบ้านใหม่ ใกล้สิฮอดบ่อนน้องจะทิดตัดผมละ
ว่าแต่ว่า
โอ้ผู้ใดทั้งหน้าผู้ใดเนาะ หนทางกะสีเต้นเดาะเต้นดอง
มันมีแต่ผมว่าแม่
คุมลายได้โรยคอยได้
อืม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 
อืมเราลกหยาเลย เราคือขยันแท้
มันเปลี่ยน
เออเขา อันนี้นาหน้าบ้าน โอ้แม่พี่น้อง ผู้แหละทั้งหน้าผู้แหละ ใกล้สิฮอดแต่ละ โอ้ออกมาจากบ้านเฮากับโอ้ยเพื่อฮอดเจ็บอดกล
มันมีผมลายนะ
คุมลายรถเต้นพ่อแม่พี่น้องเลยถ้าแม่นรถใหญ่กับพ่อกระดูกรุดพุ่นเนาะหอดแล้วหอดทางนี้แล้ว เลี้ยวนี้หอดถนนใหญ่ น้องจะทิศต้องเลี้ยวไปทางนี้เอ้ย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  ไปเพิ่นเปิดอยู่บ่ เปลี่ยนเลขที่ลูก
จำบ่
หุ้ยบ้าไปจอดโฮมตัว จอดโฮมพี่ ไปยังนะ
อย่างเงี้ย
บอเอามาพี่ เอาไปยังอ่ะ มาจอดนี่นะ เอามา เล็บเจียวห้อง
แจกอะไรเนี่ย
เออก็มันนี่เนาะมันห้อง อืม จอดโฮมนี่พอ เฮ้ยเนาะลูกเอ้ย ไป เข้าไปนั่ง มาตัดผมมาหอดแล้วเฮ้ยเอา พอได้หอดเลย ดูขอผู้
นั่งนี่แหละ
นั่งไปยังนั่งก็นั่ง ไป หลับหลับลอยๆโอ้ยลูกชายไป ไป อย่าให้เด้อมานี่นะ
อะไรเนี่ย
<laughs> มักเล่มหยัง
เรียน
เอางะ เล่ม
บ่ได้
บ่เล่มกับบ่เล่ม เอาเอาแต่ทางทางข้างออกกับทางหลังเบิ้งหันมาดูทางหลัง
ไม่นะ
เออมันยาวเลย ทางหลังกับข้างๆเนาะ ข้างหู
อ่าแม่เชื่อมเชื่อมคือจอ
ฮะ สิไว้มัดบ่ หืม กระเมียนมัดบ่
อืม ยังอ่ะโทรศัพท์
สายชาร์จแบต ฟิล์ม แม่น สายชาร์จแบต มีเห็ดเล็บพร้อม
มีโทรศัพท์เนาะ
หืม
มีโทรศัพท์เนาะ
อืม โอ้ชอบงานที่ขึ้น ไปดอกขอไปนั่งใน
มีมันนั่ง
ฮะ มี ห่อนเกิน เออยับไปพุ่น พัดลมมันจะพัด มันจังเย็นพัดลม โอ้งานแล้วก็ได้ ผิด ไปช่อง มีข้าวกระบวยหิวข้าว ห้องต่อเลยระวังมันตอดหัวเลย ห้องต่อต่อลาย <laughs> ก็ได้ มีหัดหัวประคออาทิตย์ กระบวยข้าวตัวเคยเห็นปะ ตัวเกิดมาตัวตัวเคยเห็นว่ากระบวยข้าว นั่นน่ะ กระโปงข้าวน่ะนั่นน่ะตัวเทิงน่ะ นี่ ใกล้โมง <laughs> เคยเห็นปะ <laughs> นี่ตัวน้อยกะเห็นแล้วตัวน้อย <laughs> หนวดตำเต้าอ่อน อาทิตย์บ่เคยเห็นนะ โอ้ โอ้มีโอนพร้อม อ่ะ ห้างนกอันนี้ ห้างนกมีมีไถมีหยังอีก มีหัวปลาคอ หัวปลาเจ้าเห็นว่าหัวปลา
พอ สัมผัสใจผู้ใหญ่ เพิ่นเอามาเฮ็ดอิหยัง
ฮะ
เราไปหัว
เอาแต่หัวกระโตมันต้มกินนะ ติด ตัดน้ำหนวดนะหันหน้ามาดูหนวดนะ เฮ้ยเป็นบ่าวเลยได้สิบสามปีแล้วหนวดขึ้นนะ บ่ทิหันหน้ามาดู ยาวแล้วนะ สิวก็มีบัดนี้ ที่ติดง่ายขึ้นดูคอจ้ะ คือคอป้าบัวเนาะคอจะเป็นพักเป็นพักอยู่ เอาไว้ยังเล็บนี่กระดกกระเดียแท้อ๋อ บัง บังเล็บคือยาวแท้นะบัง อุ้ยบังฮะ
เนี่ย
บังเล็บเจ้าคือยาวแท้บังทางนั้นนะ ปูเอาไว้ยังกระดกกระเดียแท้ เอามันคือไว้ได้บัง
ฮะ
มันคือไว้ได้
ใช่
อืม มือกับจะเป็นมือคือมือป้า มือป้าบัวนี่แหละ พาเพิ่นมาตัดผมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ เสริมรอก่อน โอ้ผมทางหูว่าได้
เดี๋ยวไม่ ใส่รอแล้วว่ะ
หักบ่ ไปไปเดี๋ยวน้องสาธิตไปต่อ <laughs> ไงวันนี้ยังให้แม่บอกอยู่ เอาสองข้างออก แล้วก็ข้างหลังข้างหน้าบ่ต้องเอาออกให้เพิ่น
โอเค
เฮ็ดรอๆรถบ่ได้ไปโรงเรียนล่ะ
เอาตั้งบ่อเรือสูง
ฮะ
เอาตั้งบ่
เอาซำได้ลูก ต่ำบ่ บ่เอาคืออันนั้นบ่คือโมนะ
กลางเลย
เอาบ่
เอาตำที่หันบ่อเรือซ้ำนะ ตำ
แล้วมันไห้ <laughs> บ่ไห้แล้วไห้ก็อายผู้สาวแล้วเจ้า
ไอ้เรื่อง
ต่างแล้วเจ้า แม่ถ่ายลงเฟซแล้วแล้วไห้แล้วแล้ว
เห็นปะโทรหาพ่อมันดิ พ่อมัน โทรบอก หรือโทรหาแม่มัน โทรหาไปโทรหาพ่อมันหรือแม่มันฮะ โทรมันอยู่ว่าหัน
เดี๋ยวเอาเอาขึ้นสูงเติบเลย มันจังว่าทางโหมันจังอยู่ได้เหอะ ข้างหน้าตัวบ้าง ฮะ ยังนะ อันนี้ อันนี้บนิบ เออบนิบกับบนิบเอาแต่สองข้างออก นั่นบ่ เอาไว้เวลาสับหลักอยู่สิ นี่สิแล้วก็ผ้าล่ม
เฮ้ย แม่มันเลย แม่มัน ถามไป
ไปตัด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 
แม่มันเลย ถามแล้ว โอ้ยเขายังมาหับกระลมเลย เฮ้ยเราผมซื้อไม่เหรอไม่ว่าเลย เขาติดชีน่ะ
ตกหำไป
ตายนะห่างเขาว่าไงอยู่วะ
ฮะ
ตายนะห่างเขาว่าไงอยู่วะ บอกพวกตายกันเลยตั้งนาน
เออไว้ให้ชิดฉันแหละเดี๋ยวข้อกระเข็ด <laughs> ชิดไปชิดมาอย่างนั้นแหละข้อเข็ดยังไงกะ
บ้าแล้วมาเนี่ยเนาะ
เฮ้ย ถ้าให้ก็อายเจ้า ให้ก็เสียวลงเฟซรถได้บัด ให้แล้วเจ้า
ไม่นะถูกใจยังไงนะเฮ้ย
<laughs> ไไปตัดใจกับบ่ไปเลย
ให้ ให้เอาความหล่อเลยดิหล่อเกินไป
อืม ไปตัดใจกับบ่ไป ตัดบ่ถึกใจมัน ออกจากโรงเรียนเลยเด้ก็เลยบ่ได้คอยมาออกแล้ว ขี้คร้านเนาะ
ออกไวแท้
คร้านไปเรียน
แม่มีเงินส่งอยู่ ห้องไหนกันเรียนนี่
<laughs> บ่หา บ่หาบ่เป็นหยัง
เป็นน้อง
บ่เป็นหยัง ให้เรียนก็บ่เรียน ยาเลย ปัดใหญ่ผู้ใดเพิ่นสิเสียดาย
เออสิสิคิดแล้วก่อนยังสิได้
หืม
ขอให้อ่านอ่านบ่เป็นโอ้เสียดายได้กูเรียนวาย
หืม
ตอนเรียนโอ้ยอ๋อ
บ่เอาขึ้นอีกบ่ลูก
โอ้ ตัดผมด้วย แต่บวชไว้ตัวตัดสั่น
อืม
บวชบ่หรือว่า คือตัดสั่นเลย
ฝนตกละ
เราเป็นต้นหน้ากันเลย เอา
<laughs>
ปีนี้
แรกเราโดนไป โอ้ฝนไป อ่าฮะ ยังบ่ทันเมื่อฝนตกแล้วฟังเลย พาน้องสาธิตมาตัดผม โอ้ อืมใกล้สิแล้วแล้ว สิแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้อง โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพาลูกชายมาตัดผม ฝนก็ตกแห้งโพดโพ ตกแห้งก็เลยบัดนี้ตัดแล้วก็สิเมื่อบ่ได้แล้วบัดนี้เนาะอันนี้ฝน แห้งขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนมาคือว่าบ่ได้มีฝน แต่ตอนนี้ฝนตกแห้งก็เลย เมื่อบ่ได้จ้อยบัด รอลูกชายตัดผมอยู่ ตอนมาคือจังหวะแดดแดด เป็นยังไงวะ
เอาแล้วบอกยังไง
แดงข้างแน่ เอาไปชิบ่
มาเลย เอาไม่ได้เลยคนมา
เอา
เลยเองเลยมา เออที่ให้เบิ้งไว้จะตัดอะไร
จิ้มหูจิ้มตาได้ลูกเอ้ย จิ้มตาคือบ่ออกแน่จังหน่อย นี่เล่มเล่ม
เอาเอา
เออเออ เอาออกนะมันต่อกันอันนี้เขาออกเลย โอ้ ว้าขึ้นมาแห้งแค่บัดนี้ ฝนโอ้ยจะมาแห้งแค่นอมัน เราละบ่บัด ใช่แต่ตอนมาแบบบ่มีคน ตอนวันนี้แห้งเกิน เฮ็ด กันดู สาวพัน บ่หันมาดู หันมาดูทางข้าง โอเคแล้วบ่ถูกใจแล้วบ่ ฮะ ได้ก็ถูกใจแหละ อ่านนี่นะ ไปฝนตกมาบ่ได้บัดนี้บ่าลงเอ้ยเนาะ ยังไปตากฝนยัง ฝนตกฝนตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเมื่อยังบ่ได้บัดนี้ พาน้องสาธิตมาตัดผมฝนฝนตกซับ อ่ะ หักบ่ มักแห้งบ่ เบิ่งค่ะวัดวัดทางไหน <laughs> โอเคสไปลงไอ้คลิปนี้ค่ะก็สิขอโตไปแล้วเนาะคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามในสะท้องคือเก่าเด้อเนาะ ไปแล้วลูกสบายดีแล้ว อืม โอ้ เช้าแล้วเช้าแล้วสิได้เมื่อแล้ว